วันนี้อาจารย์บูจะมาเล่าเรื่อง วัวธนูอาคมหลวงปู่สุขนะครับ <coughs> เสียงโดยแม่โอลี่อ้วน มาเริ่มเล่ากันเลยครับ ก็ได้มีหลวงปู่สุขแห่งหนึ่ง ที่ท่านได้เดินทางไปปักกลดอยู่ที่จังหวัดพม่า และตอนเดินทางกลับไทยนั้น เขาก็ได้ไปจำวัดร้างวัดหนึ่ง แล้ววัดนั้นก็ไม่เป็นวัดร้างอีกต่อไป ญาติโยมได้มาทำบุญถวายท่านได้ก็ แล้วก็มีเด็กแว้นที่ ใช้อาคมในการ บอกชาวบ้านไม่ให้ด่าตัวเอง ได้มาขี่ รถ วนเวียน อยู่ข้างรอบๆวัด เมื่อ หลวงปู่สุขได้เสียง รถหลายๆสามคัน ก็ท่านก็มีสมาธิในการ นั่งสมาธิแล้วฝึกธรรมะ ท่านก็ได้หยิบวัตถุบางอย่าง ขึ้นมาจากหิ้งพระ เป็น ดินเผาที่เป็นรูปวัว แล้วเขา ก็ได้โยน วัวตัวนั้น ออกมาหน้าโบสถ์เมื่อแก๊งเด็กแว้นมาเห็น เขาก็ได้โยนตุ๊กตาเสือ มาใส่ วัวตัวนั้น จากหุ่นวัวดินเผา ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นวัวตัวใหญ่หนุ่มตาแดงฉาน เหมือนไฟที่กำลังลุก ลุกอย่างไม่ดับ และตุ๊กตาเสือนั้นได้กลายเป็นเสือตัวใหญ่ ตาก็ได้มืดครึ้ม เหมือนไม่มีการวันเช้า เมื่อสัตว์สองตัวได้ปะทะกันวัวธนูก็ขวิดจนเสือกระเด็นไปฟาดกับพระพุทธรูปหน้าวัด ก็ได้ตื่นมา แล้วใช้ มือ ผลักเสือไปเสือก็ได้ เอาหลังไปแทงกับเขาวัวธนูจนทะลุ อาคมของหัวหน้าเด็กแว้นก็เสื่อมลงเสื่อมลงจน เสือสมิงนั้นตาย แล้วหัวหน้าแก๊งกับเด็กแว้นก็ได้เข้ามา ทำวัวธนูวัวธนูก็ได้ขวิดพวก ลูกน้องของเด็กแว้น ไปจนสองตัว แต่ หลวงปู่สุข ก็ได้เรียกวัวธนูกลับมาเพราะตนเองจะเป็นคนปราบเด็กแว้นคนนั้นเอง เด็กแว้นคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาหาหลวงปู่สุขใช้มีดที่ตัวเองเพาะแล้วไว้จัดการชาวบ้านกำลังจะเชือดหลวงปู่สุขหลวงปู่สุขใช้มือแปะบนหัวมัน หัวมันก็เริ่มสีเหลืองๆแล้วหลวงปู่สุขก็ผลัก หัวมันกระเด็นไป ไกลถึงป่าหน้าวัดป่าหน้าวัดนั้นเขาบอกว่า มียักษ์ตนหนึ่ง อยู่ในนั้นด้วย เพราะว่ายักษ์ตนนั้น หลวงปู่สุขแกปล่อยออกมาดูแลชาวบ้านที่เดือดร้อน แล้ว ยักษ์ตัวนั้นก็ได้ใช้กระบองยักษ์ ทิ่มแทง ทะลุ ท้องของเจ้าหัวหน้าโจรจนเสียชีวิต เมื่อมีชาวบ้านเสียชีวิต ก็เลยเอาศพของหัวหน้าโจร มาฝังใต้พระพุทธรูปเพราะว่ามันมีอาคมมันจะทำฟื้นได้ พอ พอเอาดินกบ ชาวบ้านก็ได้ยกพระพุทธรูปมาวางแล้วก็ใช้ไม้ตอก รอบๆศพแล้วใช้สายสิญจน์รัด รอบ รูปปั้นพระพุทธรูปเอาไว้ แล้วพอแล้วพอหัวหน้าโจรตื่นและกำลังจะผลักดินออกมาแต่ก็ผลักไม่ออก จนเสียลมตาย จบบริบูรณ์